สวัสดีครับ เอาคลิปนี้พามาดูร้านพี่หน่องอีกรอบครับ มีรถอะไรเหลือบ้าง ไม่ได้มานานแล้วครับ นี่หน้าร้านครับ ยังพอมีนะ เต็มคันเลย เวฟร้อยสิบ ป้ายอะไรเนี่ย
สองปี
เดี๋ยวมาดูครับ พี่ก็บอกรถไม่ค่อยมี
ป่านนี้ผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ
แล้วแต่ช่วงครับ มาบางช่วงก็รถเยอะนะครับ
มองโลกในแง่ดีก็มีทั้งความสุขและประสบการณ์ดีเยอะมากมาย
มาบางช่วงแกก็ขายหมดนะครับ
ที่นั่น
เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูหน่อย
ที่ เติบโตถึงประมาณ
คันไหนเหลือบ้างครับ อะไรเยอะเหมือนเดิมครับ
ยี่สิบสามปีครับ จุดครั้งแรกที่นั่น
โอ้โหเครื่องครับ
ที่กรุงเทพ ด้วยประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีแต่จะจดจำสิ่งดีๆ
อะไรเยอะมากนะ
ใช้ชีวิตจาก
อะไรถอดครับ
คนบ้านนอกเข้าใช้ชีวิตในกรุงเทพครับท่านผู้ฟัง ธรรมดา ได้ฟังเพลงนี้คิดถึงในชีวิตในตอนนั้นครับ
ชมคลิปแล้วครับ สนใจคันไหน หรือว่า
ลำบากมากเท่าไหร่
อยากได้อะไรชิ้นไหน
หมดได้ผ่านมาครบถ้วนกระบวนความแล้ว
เฟซบุ๊ก ก็ตามนี้นะครับ ทักมาถามเจ้าของร้านโดยตรงนะครับ
แล้ว ดูเวลาขณะนี้นะครับ
หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็
ห้าสิบนาทีโดยประมาณก็คิดว่า
ร้านอยู่ที่บ้านกุดใหญ่นะครับ
สำคัญนะครับ
ตำบลหนองติง อำเภอกระสัง
ก็
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ชีวเดินสักคลินิก
คลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตนะ
รักษาเรื่องอาการ
ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ
เรื่องปวดปวด เรื่องเดิน
ขายเป็นคันก็ขายครับ แยกอะไรก็แยกนะครับ
เอ็นอะไรไม่เรื่องโครงสร้าง โครงสร้างไม่สมดุลเอียงซ้ายเอียงขวา
แต่มาช่วงนี้พี่แกบอกรถเต็มคันไม่ค่อยมีครับ
คุณหมอได้คุณหมอก็ถามผมว่า
ส่วนมากก็จะเป็นแยกอะไรนะ
ทางการรักษาอย่างไร
สภาพที่สมบูรณ์เต็มคันไม่ค่อยมี
ลง คนไข้ก่อน
ก็ยังพอมีบ้างนะครับ มีอยู่หน้าร้านนะ
เป็นอย่างนี้นะ
พวกเวฟนะครับ
ประมาณนี้แล้วก็ถามคนไข้ถ้าพร้อมที่จะพอใจในการ
แต่ซากเยอะนะครับ
จะลงมือรักษาไม่ใช่
พวกนี้ถอดได้หมดเลยนะ
ถ้าจะถาม
อยากได้ชิ้นไหน
นะครับคุยกันก่อน ฝังเข็มหรือจะ กายภาพบำบัดหรือจะรับประทานสมุนไพรอื่นใดก็ตามแต่
นี่ครับ พวกอะไรเยอะมากนะครับ
ใจ มีความเห็นด้วยในการในการรักษาหรือไม่ ไม่รักษาอันนี้ว่ากันไปนะครับ การแพทย์อิสระไป นานๆที จะได้เห็น บุคคลประเภทนี้เกิดขึ้นมาในโลกนี้เกิดมาปุ๊บมีประโยชน์ต่อโลกนี้ทันทีครับ วันครับเวลาก็อยู่ด้วยค่ะคงจะปิดท้ายนะ ก็ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่เห็นเป็นธรรมะเพลงเพราะและก็มาในการขอทุกท่านมีความสุขทุกๆอย่างที่ได้ทำนะครับนะคือไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดศีลธรรม ถือว่า มันน่าจะมีความสุขนะครับที่ได้ทำคิดเชิงบวกมองโลกในแง่ดีฝากไว้ด้วยนะครับพระเอกของเราเช่นเดิม ฟ้าทลายโจรขนาดโจรยังโดนทลาย นับภาษาอะไรไวรัส จะหลงเหลือ อันนี้ก็เพลงนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะรับประทานอาหารมื้อเที่ยงก็ทานให้อร่อยอร่อย
อันนี้พวกเครื่องครับแยกเหมือนกันนะครับ
อย่าลืมพืชผักผลไม้เพิ่มด่างช่วยจัดการกับไวรัส
แยกอะไรเหมือนกันนะแกะเอาได้ครับ
ขออวยพรให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะโควิด
ต้องมาเลือกดูเอานะ
สิบเก้า นะครับ เราจะจากลาด้วยเสียงเพลง ของมนต์แคนแก่นคูณ หนักๆสักนิดหนึ่งนะครับ สัญญาน้ำตาแม่ อีกเพลงก็ทุ่งนางคอยตายอรไทย พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
เป็นยังไงพี่ช่วงนี้
เงียบหน่อยนิดนึงครับธรรมดาโควิดด้วยคนไม่ค่อยออกจากบ้านกัน
เงียบหน่อย อ๋อ
อาจารย์นะครับเผื่อ
ครับ
มีอาจารย์ส่งไปก็
แต่ก็ขายได้เรื่อยๆครับอะไร
ขายได้เรื่อยๆนะ
ติดตามมาได้นะครับพบกันใหม่ใน
อันนี้ข้างหน้าร้านครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ยังไม่เยอะครับ ก็จะเข้ามาเป็นบางช่วงนะบางช่วงมาก็เยอะครับ